วัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เรายังอยู่กับเกม Desperado นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆของเกมตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่ดูคลิปนี้และผ่านเข้ามา ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้เทคนิค บางอย่างนะครับ ที่จะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น หรือว่าการดูตัวละครนะครับ ความสัมพันธ์ของตัวละครเพื่อที่ทำให้เรา ได้รับ buff ของเมืองนะครับ ให้เราสามารถจะ ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบื้องต้นกันเลยนะครับ เพื่อนๆสายฟรีเบื้องต้นมาก็จะมี 4 ตัวละครที่ได้มา แล้วก็ตัวละครระดับ rare อีก 1 ตัวเพื่อที่จะให้กดเปิดเนาะอาจจะเปิดได้ตัว Legend ด้วยไม่ใช่ตัว Legend ได้ตัว Epic ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆ login นะครับครบ 14 วันนะครับเพื่อนๆก็ได้ซองมาอีก 1 ซองก็คือมีโอกาสได้ rare กับ Epic เห็นไหม Epic 3% แต่ซองนี้ไม่สามารถขายได้นะ สายฟรีมีที่ยืนไหม ถ้าเพื่อนๆสม่ำเสมอในการเล่นนะครับ ผมมองว่ายังมีโอกาสและยังมีที่ยืน เพราะเกมมันเพิ่งเปิดมา เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนะครับสำหรับรางวัล reward นะครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกไปใน button ต่อสู้ใช่ไหมแล้วกดคลิกมาที่ reward นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าซองทุกซองนะครับ เป็นซองที่สามารถเทรดได้หรือสามารถขายได้เมื่อเพื่อนๆได้รับ มันจะเข้ากระเป๋าตังค์เพื่อนๆใน chain Matic ทันทีนะ ตัวนี้นะครับผม มันดีไง ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมใช่ไหมเพื่อนๆเปิดมาได้ตัว rare แล้ว เพื่อนๆยังมีโอกาสได้รับตัว Epic อาจจะได้ skill ดีๆ และนำมาขายได้ในตัวที่มีราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดนะครับผม เดี๋ยวเอาไปทีละขั้นก่อน อันนี้คือสายฟรีนะ ส่วนสายเติมเรารู้อยู่แล้วแหละ ยิ่งเติมเยอะยิ่งซื้อตัวละครเยอะ มันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ตัวละครดีๆ หรือ skill ดีๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถใช้ในการต่อสู้ได้นั่นเอง พอมาถึงปุ๊บ ได้ตัวละครแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องรู้อีก อย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีเขาเรียกว่าตั๋ว DP แล้วกัน หรือว่าชิป DP หรือ Ticket แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะ มันจะเต็มทั้งหมด5/5นะครับ โดยในทุกๆ 7 ชั่วโมง มันจะรีตั๋วให้เรา 1 ครั้งเป็น 1 ตั๋วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเล่นชนะ 3 ตาติดนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้มาอีก 1 DP ในการเข้าเล่น ถ้าชนะ 1 ครั้งเพื่อนๆจะเสีย DP แต่ถ้าแพ้เราจะไม่เสีย DP นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีความขยันในการเล่น เพื่อนๆก็สามารถจะไต่แรงหรือว่าเล่นไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าไต่ไม่ได้ แล้วจึงไปซื้อตัวละคร บน OpenSea มานะครับ มันมองได้2มุมนะ ถ้ามองลักษณะแบบ ข้อดีก็คือเพื่อนๆสายไม่เติมอ่ะก็สามารถจะเล่นได้เรื่อยๆถูกไหมจนกว่าจะเจอทีมที่เพื่อนๆชนะเพราะการที่เข้าไปต่อสู้อ่ะเราจะเป็นคนกด button เองนะครับไม่ได้เข้าไปแล้วก็เป็น auto นั่นข้อดีแต่ข้อเสียเลยก็คือถ้าผู้เล่นสายที่เติมเงินซื้อตัวละครเนาะก็อาจจะแพ้ได้เพราะว่ากฎของ skill ติดตัวบางอย่างหรือ buff เมืองอ่ะอาจจะไม่เอื้ออำนวยใน patch ปัจจุบันเพราะ patch ปัจจุบันอ่ะเราต้องยอมรับก่อนนะครับไม่ว่าตัว common ตัว epic หรือว่าตัว rare มันต่างกันไม่เยอะนะครับ สิ่งที่เป็นผลตัดสินเลยในเรื่องของการชนะก็คือ buff ของเมืองนะครับในการที่เข้าฉาก PVP เพราะว่า 10% ณ ปัจจุบันนะ patch ปัจจุบันนะถือว่าได้เยอะมากนะครับช่วยเราสนับสนุนในการต่อสู้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู buff ของเมืองกันเลยทำไมผมถึงพูดบ่อยนะครับผม เวลาเราเข้าต่อสู้ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะกด button ให้เพื่อนๆดูกด combat ให้ไปที่ต่อสู้เลยเนาะ ฉากการต่อสู้มันจะบอกเลยนะครับว่ามันจะอยู่ที่เมืองไหนถ้าเกิดเข้าโรงเหล้าแบบนี้นี่ nation ก็คือไม่มี buff เกิดขึ้น buff ของเมืองก็จะเป็นศูนย์ให้เพื่อนๆไปทางด้านมุมบนขวานะครับอย่างเงี้ยคือ no buff ตัวละครเราจะไม่ได้ buff วิธีการกดคลิกดูคลิกที่แว่นขยายได้ครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยตัวละครเราได้ buff เนื่องจาก มีเงื่อนไขหนึ่งตรงนะครับอย่างเช่นมีตัวละครของเราที่เป็นพันธมิตร เราเลยได้ passive มา passive จะบวกไงจะบวกด้านหลังแบบนี้เลย240 72 400 อย่างเงี้ยครับ เราก็ทำการเลือกตัวละครเองเห็นไหมครับแล้วก็กดใช้ skill หรือจะกดต่อสู้ก็ได้ธรรมดา เนี่ยที่ผมบอกว่ามันก็มองได้อีก2แง่เนาะเพราะว่าการเล่นถ้าแพ้เราไม่เสีย DP ใช่ไหม แต่ถ้าชนะเราเสียถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขยันเล่นจริงๆอ่ะสายฟรีผมว่ามีที่ยืนนะณ patch ปัจจุบันนะผมยังไม่พูดถึง patch อื่นนะครับณ patch ปัจจุบันเพื่อนๆก็ยังสายฟรียังสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เก็บตัวละครไปเรื่อยๆลองแจ็คพอตได้ตัว epic skill ดีๆสัก2 skill สิผมมองว่าทั้ง skill passive ทั้ง skill ใช้อะแบบดีๆเลยนะโอ้โหสายฟรีไปไกลครับ เดี๋ยวผมขอข้ามตรงจุดนี้ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดู buff เมืองที่มันมีประโยชน์ครับ เสร็จเราก็เจอแล้วนะครับ buff เมืองเห็นไหมครับทางด้านเซนเวสอย่าง buff เมืองของเซนเวสนะครับผมเราจะเห็นว่ามันจะเพิ่ม Attack Defense และ HP 30% เลยนี้เราก็มาดูที่ตัวละครเรานะครับผมหรือวิธีการดูนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปใน ตัว Manage ของตัว Agent แล้วก็เปิดตรงหนังสือตามนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปเลือกได้เลยนะครับไปตรง Nation แล้วก็เลือกเลยว่าตัวละครไหนเราที่เข้าข่ายตรงนี้นะครับเราอาจจะจัดทีมเพื่อให้เข้าข่ายของตัวเซนเวสก็ได้หรือว่าเมืองของ Boobook หรือว่าเมืองของเลนอมก็ได้นะครับผม อย่างเงี้ยผมจะไม่ได้รับ buff ของเมืองเซนเวสเลยเห็นไหมครับเพราะว่าผมไม่มีตัวละครเลย ปัจจัยในเรื่องของการเจอเมืองแล้วก็เจอ buff อะครับมันเป็นการสุ่มเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถคาดเดาได้นะครับมันจึงมีความหลากหลายว่าสายฟรีทำไมถึงน่าเล่นเพราะว่าเราคาดเดาไม่ได้เลยครับเพิ่มมา 10% นี้เพิ่มมาเยอะมากแล้วถ้าเกิดเราจัดทีมแบบเจ๋งๆแบบเป็นเมืองเมืองนั้นจริงๆอะครับมันมีโอกาสแล้วครับที่จะชนะนะครับเพราะว่ามันยังมี buff ของตัวละครที่ buff ให้กันอีกและยังมี buff ของเมืองอีกเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มได้ค่อนข้างสูงมากในวงเล็บข้างหลังของ status ของตัวละครนะครับที่ผมเคยนำเสนอไป ทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวทางการเพิ่มความสามารถของตัวละครใน patch นี้เบื้องต้นกันบ้างนะครับเมื่อเพื่อนๆจัดทีมได้แล้วใช่ไหมตัว Battle Team นะครับวิธีการจัดเลยก็คือซูมเข้าซูมออกนะครับคลิกขวาค้างไว้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับกดตัวละครเราลบออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปได้จัดได้เต็มที่เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าตัวละครที่เป็น ประเภทเดียวกันนะครับ อาวุธเดียวกันจะไม่สามารถลงได้ยกตัวอย่างง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะลงหนูไป1ตัวเมื่อเห็นหนูตัวนี้ไหม ตัวที่4ของผมก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันคือหนูใช่ไหมตัวละครนี้แต่ที่ผมจะเอาหนูตัวเนี้ย อาวุธประเภทเดียวกันลงเดี๋ยวดูนะมันลงไม่ได้นะ เห็นไหมครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าลงได้เงื่อนไขมีแค่นี้เลยนอกนั้นถ้าเพื่อนๆมีตัวละครประเภทเดียวกันอย่างนี้ผมมีตัวหมวกใส่เห็นไหม ถ้าใช้อาวุธ sniper เห็นไหมครับแล้วก็ใช้ scout มีดอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็อยู่ในเมืองเมืองเดียวกันด้วยนะครับ อย่างเงี้ยได้ แล้วก็จากที่ผมสังเกต battle ต่อสู้มานะ อันนี้คือโดยส่วนตัวนะ เอาเป็นเทคนิคของผมแล้วกันนะครับ ตัวละครตัวที่3นะครับ จะยืนอยู่หน้าสุดเสมอจริงๆมันสุ่มนั่นแหละแต่ว่าเกือบ 70% นะครับที่ผมเล่นมาตัวละครตัวที่3นะครับจะยืนอยู่หน้าลายเสมอแล้วตัวข้างหลังจะเป็นตัว4ตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเอาตัวที่3อ่ะเป็นตัวที่ defense หนาที่สุดในการลงไปเพื่อตั้งรับก็ได้นะครับผม ใน patch นี้ตัวละครอ่ะมันจะมี1 skill กับ2 skill ใช่ไหม skill passive ก็คือ skill ติดตัวกับ skill ที่ใช้งานใช่ไหมครับให้เพื่อนๆกดไปที่ manage agent นะครับผมให้พยายามนะครับหาตัวละครที่มี2 skill และพยายามอ่านตัว passive skill นะครับ ว่ามัน support ทางด้านไหนบ้างนะครับผม ให้มันมีติดสัก2 skill ก่อนนะครับแล้วพอหลังจากนั้นให้เราค่อยมาดูนะครับว่ามันใช้ mana เท่าไหร่ในการใช้ skill นะครับแล้วก็เลือกให้มันสัมพันธ์กันอันนี้จะเป็นเทคนิคโดยลึกละเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากคลิปนี้แล้วกันเอาเบื้องต้นก่อนนะครับให้มันมีทั้งหมด2 skill ตัวละครที่มี skill เดียวอย่างนี้นะครับไม่มี skill โจมตีมีแต่ skill ติดตัวนะครับเอาละจบกันไปแล้วเบื้องต้นนะครับอันนี้คือวิธีการดูแบบเบื้องต้นทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าตัวละครที่เราได้มามันไม่ค่อยดีเลยนะครับมี1 skill จากการแถมฟรีมาเราอยากจะลงทุนละเราจะลงทุนเท่าไหร่ดีนะครับทีนี้มันมีวิธีก็คือให้เพื่อนๆนะครับเข้าไป ยัง Discord ให้ผมแนะนำนะ ให้เข้า Discord จะดีกว่านะครับ ก็คือให้เข้า Discord แล้วก็ไปที่ Official Link ครับ มันจะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวซองการ์ดไว้สำหรับในการเปิดเพื่อหาตัวละคร เป็นคนที่คิดว่าเป็นคนที่ดวงดีก็ลองไปหาได้ตัวละครซองแต่ละซองก็จะไม่เหมือนกันนะ บางอันก็จะได้ common 100%บางอันก็มีโอกาสได้ตัว Epic บางอันก็มีโอกาสได้ตัว rare เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเข้าไปสอบถามคนในกลุ่มก่อน หรือถ้าเพื่อนๆมีซองอยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกที่ตัว Connect นี้แล้วจะมีคำว่า My Inventory ด้วยเห็นไหมไอเทมซองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดคลิกได้ตรง i ตรงนี้ดูได้อย่างเงี้ย common แน่นอน 100%เห็นไหมครับ common uncommon 20%นะครับผมปึ๊บLegend มีโอกาสได้ 0.1 อย่างเงี้ยเป็นต้น มีโอกาสได้ Epic 1%นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนได้ปุ๊บเพื่อนๆก็อยากจะมาซื้อมาเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าลิงก์นะครับ ตัวละครเลยก็ได้ วิธีการซื้อตัวละครอย่างเงี้ย Hero NFT Hero เพื่อนๆก็จะมาหน้านี้นะครับโดยเบื้องต้นเลยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเนาะ patch นี้นะครับ ตัวละครอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Common ตัว Rare หรือว่าตัว Common นะครับ ถ้ามี2 skill ก่อน ยังไงก็ได้เปรียบแล้ว วิธีการดูนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Tier มาที่ตัว Common ปึ๊บเพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้ หรือสามารถจะกดดูได้ว่าอยากได้ Passive Skill แบบไหนนะครับนี้จะลึกไป ให้กดเข้าไปที่รายตัวก่อนก็ได้ ให้มันดูก่อน ให้มันรู้ก่อนว่ามี2 skill ไหมนะครับคลิกเข้าไป อนาคตผมคาดว่านะครับทางตัว Russon เนี่ยมันจะทำ Marketplace มา เราจะดูได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะแต่ณตอนนี้วิธีการดูคร่าวๆเลยใน OpenSea นะครับ เราสามารถดูได้ว่าเป็นคลาสอะไร มี skill Passive ติดตัว ไม่มี skill โจมตี นี่ มี Active Skill และก็มี Passive Skill เห็นนะครับ แล้วก็เป็น skill Lightning Bolt เห็นไหม แล้วก็ตัว Blessing ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็น skill อะไรอีก เพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปดูนะครับ ในสมุดของตัว Agent แล้วก็คลิกเข้าไปดูที่ตัวละครคลิกไปที่หนังสือนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ชื่อตัวละครอย่างเงี้ย แล้วในระหว่าง skill นั้นนะครับ มันก็จะมีการสุ่ม damage แล้วก็สุ่ม turn ที่ออก แล้วก็สุ่มนะครับtarget ก็คือจำนวนตัวที่จะโดนโจมตีด้วยเนาะสุ่มในสุ่มจริงๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเลยสนุกมาก อยากให้เพื่อนๆลองมาเล่นดูเนาะสำหรับสายฟรี ถ้าจะลงทุนก็เมื่อกี้ผมบอกว่า 10 Matic ใช่ไหม ตอนนี้ผมว่าจากตัวละคร 0.3 ก็น่าจะไม่เกิน 5 Matic แล้วนะครับในการเล่น ระบบอื่นๆยังไม่มาเลย มีแค่ระบบการ scout ก็คือการที่เราใช้ ชาลิมานะครับในการที่จะผสม2ตัวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้แต่ส่วนใหญ่ตัวละครอ่ะชาลิมาจะเป็น0นะครับถ้าไม่ใช่ซองพิเศษจริงๆก็จะไม่มีชาลิมาเมื่อเรากด scout ปุ๊บเราก็จะนำตัว2ตัวมาผสมกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับตรงส่วนนี้แล้วก็ใช้ กำไลกับตัวแก้วเบียร์ในการผสมนะครับผม ไม่มีอะไรแต่ส่วนใหญ่เลยนะครับตัวละครที่ขายนะ OpenSea ตอนเนี้ย0นะครับไม่มีการผสมไม่ได้ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมเบื้องต้นแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ